บรรดาพี่น้องท่านหลายนึกทราบทั่วกันเฉพาะอย่างยิ่งพระเนรเป็นแนวหน้าพระลูกพระหลานให้พากันจําเอาไว้นะ <c oughs> วันนี้เป็นวันสําคัญที่จะแสดงความเนียดใจลและความเป็นมงคลให้แก่พระลูกพระหลานทั้งหลายฟังสิ่งที่เป็นภัยต่อพระเนนของเราตลอดมานั้นคืออะไรพระพุทธเจ้าเว,เวลาท่านทรง อุปสมบทบวชให้พระทั้งหลายแล้วท่านทรงเสียพระทั้งหลายรับสั่งให้พระทั้งหลายไปอยู่ตามป่าเช่นลุกขโมลเลเซนาสนังนิซ่ายาปปะชาตัดทะเตยาวจีวังอุซาโฮกรณโยวันประชา์บวสมบทแล้วให้ท่านทั้งหลายไปอยู่ลุกขมูลล้มไม้ในป่าในเขาตามธรรมเงื้อมผา ป่าช้าป่าลุกชัดที่แจ้งรองพระรอมฟางอันเป็นสถานที่เหมาะสมแต่การบำเพ็ญเ,เพียรเพื่อบรรละกิเลศได้ดีจงอุตส่าห์พยายามอยู่และบำเพ็ญในสถานที่เช่นนั้นตลอดชีวิตเถิดนี่คือพระอาวาาสั่งสอนพระให้ตั้งหน้าตั้งตาปฏิบัติทีน,นี้เราก็ให้เป็นผู้ตั้งหน้าตั้งตาปฏิบัติ ศีลธรรมภาวนาเป็นความจำเป็นของเราเราจะได้ธรรมสมบัติเข้าสู่ใจเรื่องโลกาสมบัติมันมีอยู่ทั่วไปสำหรับธรรมสมบัตินี่คนจะมีน้อยมากแล้วต้องขออภัยด้วยนะเทศนี่ขาดว่าขาดตอนเพราะความจำตัดขาดตัดขาดไม่ค่อยสืบเนื่องกันตรงไหนที่ขาดก็เพิ่งทราบว่านั่นสัญญาตัดขาดไปแล้วกรุณาทราบตามนี้นะ นี่เทศบานี่ก็ขาดไปเรื่อยๆนะกรุณาจาเอาเกี่ยวกับเรื่องพระที่อยู่ในปา่าเพื่อสอสแสวงหาคุณธรรมอันประเสรศิฐเลิศเลยเข้ามาครองใจเป็นสาระของโลกนี่นะใครตั้งใจประพฤติปฏิบัติเรื่องธรรมของพระพุทธเจ้าไม่จงไม่ต้องพูดถึงเดี๋ยวก็เรื่องมรรคผลนิพพานสาขาโตรพระกตาธโมขึ้นต้นว่าอากาลีโกนั่น ทำนี้ให้ผลตลอดเวลาไม่มีการสถานที่เวลามาเวลาใดมาไปดูวสากได้ทิเลสก็เป็นอาการิโกเช่นเดียวกันใครสร้างกิเลสสร้างได้ทุกเวลาาเวลาเป็นกิเลสเป็นฝืนเป็นไปเป็นบาปเป็นกรรมเผาตัวเองได้ทุกเวลาาเวลาจึงพากันระมัดระวังสร้างความดีงามก็เหมือนกันพระเราอย่าอยู่นอนใจ ให้ตั้งใจประพฤติปฏิบตินี่ตะก,กี้นี้พูดถึงเรื่องสิ่งที่เป็นภัยนะนี่ระลึกได้นะไม่งั้นมันจะะเลิดไปอีกแล้วนะท่านสอนว่าสิ่งที่เป็นภัยแล้วบอกพระพุทธเจ้าท่านสอนสิ่งที่เป็นคุณหมาคุณไว้ก่อนเช่นบวชแล้วให้อยู่ในป่าในเขาอย่างอย่างนั้นตามแพทย์ของพระหน้าที่ของพระงานของพระให้บำเพ็ญอย่างนั้น สิ่งที่เป็นภัยต่อพระตั้งแต่การไห,ไหนมาปัจจุบันนี้ก็ก็คือเรื่องโลกเรื่องกิเลสนั่นแหละไม่ใช่เรื่องอะไรกิเลสเป็นฆาสศึกกับธรรมตลอดมาไม่เคยเป็นคุณต่อกันเพราะฉะนั้นท่านจึงสอนไว้ว่าสิ่งที่เป็นภัยคืออะไรปัจจุบันนี้ที่เราเห็นประจักษ์อยู่เวลานี้คืออะไรสิ่งที่เป็นภัยต่อพระเรานี่คืออะไร ท่านสอนให้เข้าอยู่ในป่าเพื่อตัดทัญญาอารมณ์ทั้งหลายให้น้อยลงน้อยลงเพราะตามธรรมดาต่างคนตา่ตางสั่งสมอารมณ์ที่เป็นกิเลสเต็มหัวใจอยู่แล้วทั้งพระทั้งคารวะมีเต็มอยู่ด้วยกันด้วยอารมณ์ของกิเลสอันเป็นฝืนเป็นไฟเผาไม่ตนท่านจึงประกาศสอนภัยของกิเลสคืออะไรบ้างสําหรับพระเราเราจะรักษาอย่างไรภัยคืออะไร ที่จะมาเผาไมหมเรานั่นอะัยคืออะไรนี่จะบอกสิ่งที่เป็นภัยว่าหนังสือพิมพ์หนึ่งนี่คือข่าวกราวของโลกชาวโลกีโสกโบกรกุรุงลังไม่ใช่เป็นข่าวกราวของอัดของธรรมที่พระจะสนใจนำมา มาอ่านมาดูมาคิดมาตวงซึ่งเป็นเรื่องของเหตุไปล้วนๆห่างเหินจากอาจากธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าไปเป็นลำดับจนกลายกันลึกลับกลายเป็นพระหน้าด้านสันดานยากมองเห็นหนังสือพิมพ์นี่เป็นกล้วยหอมกล้วยไข่ไปหมดแล้วเวลานี้ให้พากันทราบนี่คือภัยอันดับหนึ่งอันดับแรกนะหนังสือพิมพ์จากนั้นก็วิทยุ ประกาศข่าวๆข,ของโรคโรกีที่เป็นฟืนไฟเผาไหม้กันแทบทั้งนั้นทีเดียวที่จะประกาศข่าวครๆของอจของธรรมเนี่ยมีน้อยมากไม่ค่อยมีนี่อันนึงก็เป็นภัยแล้วกับโทรทัศน์วีดีโอนี่หนักเข้าไปนะแล้วกับโทรศัพนะท์มือถือนี่ละภัยของพระ ให้ท่านทั้งหลายทราบไว้ทุกคนที่กล่าวว่าอะไีที่รุนแรงที่สุดก็คือโทรศัพท์มือถือได้จับเข้าไปเท่านั้นนหะอ้าวคอขาดได้เลยไม่สงสัยจับโทรศัพท์มือถือไปแล้วโทรศัพท์ไปหาอีสาวอีสาวอยู่ที่ไหนโทรศัพท์นัดก,กันเข้าห้องไหนหับไหนที่แจ้งที่ลับจะอยู่ที่ไหนทำกันเหมือนหมาก็ได้ นี่โทรศัพท์มือถือเป็นเครื่องประหารพระเราอย่างรุนแรงอย่างมากมายขอให้ท่านทั้งหลายทราบเอาไว้นะนี่แหละคือมหาภัยตามคําสอนพระเจ้าที่ไล่พระเขาอยู่ในป่าในเขากับเราเที่ยวสังสมหรือกว้านหาสิ่งลอานี้มาเผาตัวเองทั้งเป็นทั้งทั้งที่เป็นพระอยู่นี้ไม่สมควรอย่างยิ่งกับพระเรา ถ้าไม่ใช่พระสันดาอยายาให้มีในวัดในวาของเราให้มีแต่เรื่องศีลเรื่องธรรมเรื่องการทำจ,จิตใจให้มีความสงบร่มเย็นอัน,อนสิ่งที่จะได้รับก็คือตั้งแต่ศีลสมาธิปัญญาองค์นั้นสำเร็จพระโสดาองค์นี้สำเร็จเป็นพระสกีทาคาองค์นั้นสำเร็จเป็นพระอนาคาองค์นั้นสำเร็จเป็นพระอรหัน์กลายเป็นสรณะของพวกเราท่านเรียกว่า เอสะภกวาโตสาวกสังโฆท่านเหล่านี้นะ่ะผู้ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนี่นะสุปฏิปัญโยอุชุญญาญาสามิจิปฏิปันโนนี่ปฏิบัตดิดนะีปฏิบัติตชอบนั่นคือสาวกของพระพุทธเจ้านั่นเอสาภกวาโตสาวกสังโฆเป็นผู้ควรแก่ทุกสิ่งทุกอย่างในบรรดาปัจจัยทยทานที่ประชาชนทั้งหลายนำมากราบไหว้บูชา เนื้อกับปุญญาเขตต่างโลกาสะเป็นเนื้อนาบุญของโลกไม่มีเนื้อนาบุญใดที่จะเสมอเหมือนเนื้อนาบุญแห่งพระสงฆ์สาวกที่ปฏิบัติไีไปอบเป็นธรรมอัศจรรย์ขึ้นมาซึ่งเป็นเหมือนกับสมบัติอันเลิศเ,เป็นเนื้อนาบุญแก่สัตว์ตั้งหลายที่เขามาเกี่ยวข้องกาบไหวบูชาขอให้สุขทุกท่านในปฏิบัติตามนี้